ทางเสื่อมอย่าไปทำ
ทางเสื่อมอย่าไปทำ
ทางต่ำอย่าไปเดิน
ทางต่ำอย่าไปเดิน
ทางเพลินอย่าไปหลง
ทางเพลินอย่าไปหลง
ทางตรงให้รีบเดิน
ทางตรงให้รีบเดิน
ทางเสื่อมอย่าไปทำ
ทางเสื่อมอย่าไปทำ
ทางต่ำอย่าไปเดิน
ทางต่ำอย่าไปเดิน
ทางเพลินอย่าไปหลง
ทางเพลินอย่าไปหลง
ทางตรงให้รีบเดิน
ทางตรงให้รีบ
เอาลองดี ทางเสื่อม ทางเสื่อมของชีวิตคนมันมีเสื่อมมีอย่างแน่เสื่อมจากทรัพย์ เสื่อมจากทรัพย์เสื่อมจากญาติเสื่อมจากปัญญา เสื่อมจากทรัพย์เพราะอย่าง นะเพราะว่าเราไป นะเขาเรียกว่า นะไปเสพอบายมุข เสื่อมจากทรัพย์เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเราไปเสพอบายมุขนะดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงาน เกียจคร้านทำการงานนี่สำคัญที่สุดเด้ เห็นบ่ ถ้าเราไม่ทำการงานไม่ขยันหาเก็บรักษาดีเนี่ย นะใช้จ่ายพอประมาณเลี้ยงลูกหลานให้เป็นประโยชน์เนี่ย ทรัพย์เราจะเสื่อมไปคือเราก็หา แป๊บเดียวนั่นแหละทรัพย์เราต้องกินต้องใช้ นะทรัพย์ของเราก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา เราว่าเราได้มากินมาสะดวกสบายใช้จ่ายสนุกสนานฟุ่มเฟือยที่แท้เราเอาความทุกข์ไปแลกมาทั้งนั้นแหละทรัพย์สินเงินทองแม่นบ่กว่าสิเฮ็ดนาได้กว่าสิถอนกล้ากว่าสิได้ข้าวมาขาย กว่าสิได้เงินอันแจกคนละครึ่งก็ต้องไปเฮ็ดเออกว่าสิได้กว่าสิได้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องขยันทำการงานอย่าไปเสพอบายมุขเขาเรียกว่ามันเป็นปากทางแห่งความเสื่อมมันเป็นทางที่ท่านผู้รู้เขาตำหนิติเตียนนะ นะดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเนี่ย น้ำเมาเนี่ยมันมันมันเขาเรียกว่าอย่างมันมีโทษ แต่ว่าถ้าเขาดื่มเป็นยากินข้อเขาแสบมันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าเขาดื่มมันเมาจนว่าทำให้เขาขาดสติมันก็จะมีโทษ นะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาททำให้เสียทรัพย์ทำให้ สุขภาพของเราทรุดโทรมทำให้บ่อนทำลายกำลังสติปัญญาของเรา นะทำลายสติปัญญาคนดื่มเหล้าไปมากๆเป็นบ่มันจะเกิดโรคพิษสุราเรื้อรัง อันนี้เนี่ยท่านกล่าวเอาไว้พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้เป็นประกาศสิทธิ์เป็นธรรมะนะถ้าเราเอาเข้าไปร่างกายของเรามากเกินไปมันก็จะทำทำเขาเรียกว่าเป็นพิษเป็นพิษเป็นภัย หลังถ้าสมมติว่าเขาจะมีชีวิตยืนยาวมันก็จะบั่นทอนชีวิตของเขาให้สั้นลง อ่า อบายมุขเที่ยวกลางคืนเนี่ยเห็นไหมถ้าเที่ยวกลางคืนบางทีมันมีอันตราย นะบางทีเกิดไป อุบัติเหตุบ้างเกิดไป มีทะเลาะวิวาทอะไรมั่งเราก็เห็นเที่ยวกลางคืนมันมีโทษ นะเที่ยวดูการละเล่นนะมันก็ทำให้เราเสียเวลาที่จะประกอบกิจประกอบการงานเมื่อไปแล้วก็เกิดความ ง่วงเหงาหานอนทำงานก็ไม่เต็มประสิทธิภาพนะเล่นการพนันบาดนี่ โอ้ยการพนันเขาว่าไฟไหม้สิบเทียน้ำท่วมสิบเทียไฟไหม้สิบเทียกับบ่ซ้ำ นะเสียการพนัน บางเทียมดไหลมดหน้ามดบ้านมดสวนไฟไหม้ก็ยังเหลือที่ดินได้น้อยย่ายเนาะแม่นบ่ ไฟไหม้ก็ยังเหลือที่ดินน้ำท่วมเขาก็ยังให้ค่าอยู่ได้ล่ะน้ำท่วมก็ได้ แต่ว่าเสียการพนันนี่จักสิไปเอาขึ้นจากไสแล้วเบิดบางเทียบางคนบางคนเล่นเป็นมีสติก็บ่เบิดดอกว่าเล่นเอาก็มี แต่ว่าเล่นแบบบ่ฮู้เรื่องเล่นแบบว่าเป็นผีนะผีการพนันนี่เบิดเนื้อเบิดโตเบิดอิหยังบ่เหลือ นะเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่นการพนันเขาเรียกว่าทางเสื่อมอย่าไปทางทางต่ำก็คือทางนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละทางนรกคืออะไรทางนรกก็คือเป็นคนมักโกรธ นะทางเปรตก็คืออะไรโลภจัดก็เป็นเปรตโกรธจัดก็เป็นสัตว์นรกอ่าหลงจัดก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ก็เรียกว่าทางต่ำอย่าไปเดินทางเพลินอะไรทางเพลินก็คือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแหละ ตามใจปากมากนักจะเดือดร้อนตามใจตาก็ต้องจรแสวงหาตามใจหูก็ต้องสู้หาเงินตาเพื่อซื้อหาความสบายให้หูฟังจงปิดปากเสียหนาตาเสียบ้างหูสองข้างจงเลิกคิดปิดเสือมากเสียมั่งตามใจปากตามใจหูดูหน้าชังต้องเซซังหาทรัพย์จับจ่ายไป ตาหูย้อนเฮาหากินกินทั้งตากินทั้งหูเนี่ยเฮาต้องหาเงินหาทองบ่ได้อยู่บ้านจักเที่ยเดียวเนี่ยแม่นบ่ยายสมัยก่อนยังพอได้อยู่บ้านได้อยู่ได้เศร้าอยู่เด้แต่เดี๋ยวนี้อยู่บ่ได้ต้องไปหาเงินไปหาทองเพราะว่ามันมีข้าวของเครื่องใช้อ่ามีสิ่งที่อำมีสิ่งหยังล่ะมีโทรศัพท์มีรถอ่ามีค่าน้ำค่าไฟสิ่งอำนวยความสะดวกแต่สิ่งเหล่านี้แหละมันต้องให้เฮาต้องไปหาเงินมาเพิ่ม ก็บ่มีเวลาที่จะมาอยู่สุขสำบาย นะต้องดิ้นต้องร่นไป เพราะว่าเพราะเพราะว่าเฮาตามใจปากใจหูนะมันเพลินนะเพลินทางตาหูจมูกลิ้นเพลินเกินไปเพราะฉะนั้นเราต้องมีเบรกนะต้องให้มันพอดีนะต้องรู้จักใช้รู้จักกินนะรู้จักจ่ายให้มันพอสมควรแก่อัตภาพอย่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมจนเกินไปอย่าไปตามเขาโฆษณาชวนเชื่อจน ต้องเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองจนโดยความไม่จำเป็น เสื่อมทรัพย์เสื่อมจาก ลาภ เสื่อมจากแต่ถ้าเราเสื่อมจากอะไรเขาเรียกว่าเสื่อมจากญาติก็เพราะว่าเราไม่รู้จักอนุเคราะห์สงเคราะห์ นะไม่รู้จักนะ ให้ทานนะไม่รู้จักอนุเคราะห์ นะ แก่ญาติแก่พี่น้องเราก็จะเสื่อมนะเสื่อมจากญาติญาติพี่น้องไม่มีนะเมื่อเราเป็นคนตนี นะคนตนีไม่มีพี่มีน้องคนตนีไม่มีใครหมายปองแม้หมูหมาก็ไม่มามองเพราะฉะนั้นเราต้องนะสงเคราะห์กล่าววาจาให้ไพเราะทำประโยชน์ให้พอเหมาะแล้วก็อย่าไปชวนทะเลาะนะเป็นพี่เป็นน้องกันเราก็ต้องรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติเราจะได้ไม่ เสื่อมจากปัญญาเสื่อมจากปัญญาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้จักคบบัณฑิตฟังผิดฟังธรรมใคร่ครวญจดจำแล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นเราต้องคบบัณฑิตเราจะได้มีปัญญานะมีผู้รู้คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนชั่วพาตัวให้มืดมนจะคบคนเช่นไรให้ไตร่ตรองยังเวเสละทัตตาทิโสคบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้นอืมคบขี้เหล้าก็จะเป็นขี้เหล้าได้ได้ แม่นบอกคนคนทำงานหาเงินนะเขาก็จะได้มีเงินมีทองได้ นะคบผู้หู้เขาก็จะเป็นผู้หู้นะคบผู้หลงเราก็จะเป็นผู้หลงเพราะฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีมิตรที่ดีงาม เขาก็เบิ่งอยู่เด้ผู้ใดดีบ่ดีหู้ผู้ใดเป็นผู้ดีเป็นผู้อนุเคราะห์สงเคราะห์อ่าทำมาหากินนะให้เฮาเป็นผู้มีสติปัญญาเฮาก็คบผู้นั้นผู้ใดพาชวนเฮาไปดื่มสุราไปเล่นการพนันไปคบคนชั่วเกียจคร้านการทำงานเฮาก็จะไปคบเพิ่นตัวเนาะแม่นบ่เฮาอยากเจริญไหม อืมมันเลือกได้เด้คนถ้าเฮาบ่หลงสักอย่างทำทางต่ำอย่าไปเดินทางเพลินอย่าไปหลงทางตรงเด้อนี่สุดท้าย ทางตรงให้รีบเดินมันคือทางอะไรบ้าง ทางตรง
ตรง
ผู้ใดหูแน่ยกมือคืนไปวัดซุมื้อเนี่ย
ทำ
ฮะ
ไปทำความดีทำประโยชน์แหละเจ้าค่ะ
อย่าบอกเลยว่าบ่ฮู้เนี่ย ทางเป็นประโยชน์ทางดีเนาะ
ทำประโยชน์แหละเจ้าค่ะทำความดีนี่ล่ะ
อ๋อทางดีทางดีคือทางลาดยางสิ ทางตรงให้รีบเดินทางตรงตรงต่อมรรคต่อผลต่อนิพพานก็คือทางทานศีลภาวนาที่เราเห็นอยู่ซุมื้อนี่ล่ะทางตรง ให้รีบเดินให้รีบขวนขวาย นะใส่บาตรทำบุญพระคุณเจ้าท่านเดินมาหน้าบ้านนะก็เหลียวมองดูบ้างบ่แม่นมองแล้วก็หันหน้าหนีไปทาง
เออย่างหนี
ย่านพระคุณเจ้าเห็น
เจ้าค่ะ เออก็เห็นว่ามาอย่างนี้
อาจารย์ก็ไปส่องเบิ่ง เขาเฮ็ดหยังกันอยู่ นะหรือคือท่านมาเอาบุญมาให้เราถึงบ้านนะการให้เนี่ยท่านบอกว่าให้ทานก่อนกินรักษาศีลก่อนออกจากบ้านภาวนาก่อนหลับก่อนนอนเพราะว่าอะไรเราถ้าเราไม่ให้ไม่เสียสละเราก็จะเป็นคนตระหนี่เมื่อเป็นคนตระหนี่เราไม่เอื้อเฟื้อนะเราก็จะหวงแหนเอามาไว้แต่ตัวเองเทพไทยเทวดาเขาเป็นผู้รู้เวลาเราไปทำกิจทำธุระเดินทางไปไหนมาไหนเขาก็ไม่ได้อำนวยความสะดวก ไม่อำนวยความสะดวกให้เรา นะ บ่แม่นว่าบ่มีเทพบ่มีไทยบ่มีเทวดา คนเนี่ยที่ว่าเขาไปทำมาค้าขายทำไมร้านนี้ทำไมมีคนมาซื้อมากินร้านนี้ทำไมไม่มีบางทีมันมีได้เทวดาที่คุ้มครองเราอยู่ญาติสายโลหิตที่เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เนี่ยบางทีเขาได้เลื่อนภพเลื่อนภูมิเป็นเทวดาเขาก็จะอาจจะดลใจคนนะให้มาซื้อมาหามาเนี่ยบางคนทำเหมือนกันนะทำไมไม่เหมือนกันก็เพราะว่าบุญนี่แหละนะเพราะบุญเพราะกุศลนี่แหละตั้งที่ค้าขายบางคนก็ขายดีขายไม่ดีมันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันมีอยู่ นะสิ่งที่ดีสิ่งที่ร้ายที่เรามองไม่เห็นยังมีอยู่ ท่านจึงบอกว่าให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสิ่งดีไม่ดีก็แล้วแต่แม้แต่อยู่ป่าช้าเนี่ยอาจารย์ทำไมอยู่ได้ถามว่ามีอะไรไหมมันก็มีคนดีก็มีคนไม่ดีก็มี ผีดีก็มีผีไม่ดีก็มีเทวดาดีเทวดาไม่ดีก็มี มันมีอยู่แต่ว่าถ้าเรามีที่พึ่งมีบุญมีกุศลมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเราจะปลอดภัย แต่ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่ นะเราก็สามารถที่จะเกิดอันตรายได้เหมือนเราขับรถไปเนี่ยนะขาดสติเกิดอุบัติเหตุนั่นบ่ นะเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยคนล้มหายตายจากไปโดยวัยอันไม่สมควร บางทีมันมีอยู่เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าอย่าประมาทนะให้มีธรรมมีวินัยเป็นเครื่องรักษากายใจให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เพราะว่าพระรัตนตรัยเป็นสิ่งอันสูงสุดในศาสนาเป็นที่พึ่งที่ระลึกของใจพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิแค่นี้น่ะปลอดภัยไกลเวรเว้นทุกข์สุขจิตไม่ว่าเราจะไปภพไหนภูมิไหนถ้ามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งถือว่าเป็นคนไม่อนาถาแต่ถ้าคนไม่มีอะไรเป็นหลักของใจเลยเนี่ย ไม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเนี่ยคุณจะเป็นคนอนาถาเดินทางไปในภพภูมิต่างๆจะลำบาก นะจะเป็นจิตวิญญาณที่อนาถาเป็นสัมภเวสีที่ไม่มีที่พึ่ง เพราะฉะนั้นอย่างหน่อยถึงเขาบ่ได้ทำบุญทำกุศลอย่างมากมายแต่มีพระรัตนตรัยเนี่ยพุทธังสรณังท่านก็บอกอยู่ทุกวันเวลาเราจะทำพิธีอะไรเนี่ย นะ ให้ระลึกถึงตั้งแต่ว่าเราไม่เคยระลึกเลยเดินทางไปไหนมาไหนเราทิ้งเลยพอเราพอเราทำก็ทำเป็นพิธีเฉยๆแต่ไม่เคยเอาไประลึกไปเป็นที่พึ่งของจิตของใจเรา นะมันไม่ยากเลยถ้าเราฉลาดแล้วเนี่ยบุญกุศลก็หาไม่ยาก นะบาปก็ละได้ไม่ใช่ว่ามันยากจนไม่สามารถจะทำได้มันทำได้ท่านจึงแนะนำถ้าทำไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่สอนแต่เราจะสนใจหรือเปล่า นะเราจะมีความเลื่อมใสเชื่อจริงๆหรือเปล่ามีศรัทธาตั้งมั่นไหมศรัทธาสาธุปฏิทิตาเมื่อศรัทธาตั้งมั่นแล้วจะนำความสุขมาให้แต่ถ้าเรายังลังเลสงสัยว่าบุญมีหรือเปล่าบาปมีหรือเปล่าทำบุญแล้วมันจะได้หรือไม่ก็บุญมันเป็นนามธรรมมันมองไม่เห็นแต่มันรู้ได้นะบุญมันไม่มีตัวตนแต่มีอิทธิพลทำให้คนมีความสุขบาปมันก็ไม่มีตัวตนแต่มันมีอิทธิพลให้มีคนให้เป็นทุกข์นะเราก็ดูได้ใครไปทำผิดทำชั่วเขาก็เอาไปจับขังคุกนะเกิดความเสื่อมความ นะคนดีเขาก็ได้ดิบได้ดีไปนะทางด้านโลกวิญญาณ ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้เรามีที่พึ่งนะทางเสื่อมเราอย่าไปทำ ทางต่ำเราก็อย่าไปเดินทางเพลินเราก็อย่าไปหลงอย่าไปหลงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจนคิดว่าตัวเองจะไม่ตายจะไม่แก่จะไม่พลัดพราก นะกิเลสมันก็พาให้เราลุ่มหลงมัวเมาพาให้เราไปตกสู่ที่ต่ำนะมันพาให้เราทำความชั่วทำให้เราตกนรกแต่มันไม่ได้ตกนรกกับเราเด้กิเลสนะ เราเป็นผู้รับผิดชอบได้จิตวิญญาณของเราเนี่ยถ้าเราไม่มาทำขวนขวายทำคุณงามความดีเราไปตกไปสู่ภพภูมิที่ต่ำเรานั่นแหละจะผู้เป็นรับเสวยวิบากเอง ไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเราได้เลยญาติพี่น้องก็ส่งได้แค่โรงพยาบาลลูกหลานก็ส่งได้แค่เชิงตะกอนส่วนจิตวิญญาณของเราก็จะหอบเอาบุญและบาปนี่แหละ นะไปรับผลรับเสวยวิบากของเราเองทำดีก็ไปภพภูมิที่ดีนะทำชั่วก็ไปสู่ภพภูมิที่เป็นอบายภูมิมันเป็นประกาศสิทธิ์นะทำบุญเองหมดจดเองทำบาปเองเศร้าหมองเองหมดจดเศร้าหมองเป็นของเฉพาะตนทำแทนกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น มาเด้อตอนเช้าพระคุณเจ้าแล้วบิณฑบาตกับใส่บาตรวันพระมีโอกาสนะเสียสละไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรม นะเขาฟังเขาศีลฟังธรรมจำศีลเราจะได้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดความรู้ศึกษาเรื่องชีวิตนะชีวิตมันไม่ใช่มีอย่างเดียวมันมีชีวิตรูปชีวิตนามมีหลายสิ่งหลายอย่างรูปเวทนาสัญญาสังขารมาประกอบกัน ถ้าเราแจ่มแจ้งแล้วมันจะไม่สามารถทำให้เราทุกข์ได้แม้จะทุกข์กายแต่ใจเราไม่ทุกข์กายเราป่วยแต่จิตเราไม่ป่วย เด้อคุณยาย อันนี้บอกให้ฟังได้เนี่ยเป็นอย่างที่บอกให้ฟังปะเนี่ยก็เพราะย้อนว่ารักสงสารอนุเคราะห์สงเคราะห์เพราะว่าอะไรญาติโยมก็ให้อ่าเสนาสนะให้ปัจจัยสี่อาหารอาภรณ์ให้พระคุณเจ้าได้อยู่ได้อ่าเขาเรียกว่าทำศาสนกิจทำประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์อย่างยิ่งเราก็อนุเคราะห์กันพระคุณเจ้าไม่มีอะไรก็ให้ธรรมะที่เราได้ศึกษาได้ เรียนรู้มาปริยัติปฏิบัติปฏิเวทบวชมาเนี่ยถ้าไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เราก็ไม่สามารถที่จะทำประโยชน์ศาสนาได้ยิ่งใหญ่ อืมเหมือนที่เราอยู่นี่แหละพวกเราก็ไม่ใช่ว่าไม่มีศีลไม่มีธรรมนะเรามีบุญมีกุศลเกิดมาเป็นมนุษย์มีศีลมีธรรมอยู่แต่เราจะรักษาสมบัติมนุษย์สมบัติของเราไว้ได้หรือเปล่าถ้าเราไม่ขวนขวายฟังเทศน์ฟังธรรมหรือพัฒนาตนขึ้นไปเนี่ยเราจะตกร่วงจากความเป็นมนุษย์เด้ไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยคือว่าขาดทุนศูนย์กำไรในการเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้กันนะต้องขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพทานนิมนต์พระคุณเจ้ามาเทศนาธรรมะนะให้ญาติโยมได้สดับรับฟังเพื่อเป็นการสวดสมดวงจิตดวงใจของเราในให้อาจหาญแก้วกล้าร่าเริงในการสรรสร้างคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไปขอบุญกุศล คุณงามความดีบารมีธรรมที่ทั้งคณะเจ้าภาพและญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญกันในวันนี้นะจงเป็นบุญเป็นกุศลนะเป็น สัมภารธรรมนะส่งผลอำนวยอวยชัยไปยังโยมแม่สังวานนะวิชาโชคผู้ล่วงลับไปนะเทิดไท้เทวาผู้มียศมีศักดิ์มีวาสนานะถ้าท่านไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเองจงไปบอกข่าวบุญข่าวกุศลนะเมื่อได้บอกข่าวได้รู้แล้วขอให้อนุโมทนาส่วนบุญถ้าท่านมีทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะมีทรัพย์มีสมบัติทิพย์อันเป็น ทิพย์นะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกหน้าด้วยความผาสุกนะและขอบุญกุศลจงย้อนกลับมาหาทั้งเจ้าภาพและก็ญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ร่วมบำเพ็ญจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมน้อมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์และใสก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน
สาธุ สาธุ